ส่งงานชุดนอนนา ชุดนี้ก็ประกอบไปด้วย แผง 120 วัตต์ 1 แผง แล้วก็หม้อแบตน้ำ 80 แอมป์ 1 ลูก ก็นี่ก็มีอินเวอร์เตอร์ 500 วัตต์ โมดิไซน์เวฟนะครับตัวนี้ แล้วก็มี charger เบรกเกอร์ให้ 2 อัน ปลั๊ก แล้วก็จุดจ้ำไฟ ก็นี่เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็มีหลอดไฟให้ 3 หลอด นี่นะครับ หลอดไฟ 3 หลอด มีพัดลม พัดลม DC แถมให้ 1 ตัว เย็นๆเลย มาดูไฟชาร์จกัน ไฟชาร์จ ชาร์จก็อยู่ที่ 2 แอมป์ 2 แอมป์ 3 แอมป์ โอเค ประมาณนี้นะครับ